เฮล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม ติ๊งต่อง สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ป๊าด มาขาวแรงแท้นี่ สวัสดีพี่น้องช่อง YouTube พระเอก โอ๊ย โบ้ วัชระ บ่าวหมอลำโบ้ วัชระนะครับผม มื้อนี้มาส่อง มา อั่น ส่งก๋วยจั๊บให้พี่น้องแล้ว ส่งข้าวปุ้นกับก๋วยจั๊บให้พี่น้องแล้ว ก็เลยมาหลบแดดซะก่อนพี่น้อง สิลงไปซื้อกล่อง ซื้อกล่องแพ็กให้พี่น้องนะครับ บัดนี้มันแดดโพด รถก็จอดอยู่ไกลก็เลยท่าจักคราวหนึ่งซะก่อน ทำใจก่อนพี่น้อง มื้อตื้อ ตื่นแต่เช้านะครับ ออกมาแต่เช้าแล้วมาส่ง ส่งก๋วยจั๊บ ส่งอันนี้แล้ว ก็เลยมา อ่า แวะซื้ออันนี้ เพราะว่าอยู่ อยู่เรือนนั้นสวยบ่ได้ ช่างเพิ่นเฮ็ดเรือนนะครับ ช่วงนี้ช่างเพิ่นกำลัง อั่น อั่น ปรับปรุงเรือนให้ จ้างให้ช่างเพิ่นมาปรับปรุงเรือนให้โดนเติบแล้วพี่น้อง เพราะว่าเรือนเก่ามันทรุดโทรมก็เลยเฮ็ดให้ ให้เพิ่นใหม่ เฮ็ดใหม่แล้วก็บัดนี้ช่างเพิ่นกำลัง อั่น เฮ็ดมันก็เลยอยู่เรือนบ่ได้พี่น้อง มัน มันเสียงดัง เทิงมันกีดขวาง บ่ อยู่ยากอะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เฮล เฮล สวัสดีแม่เสงี่ยม สวัสดีพี่ราตรี สวัสดีแม่รัฐด้วยนะครับแม่ ส่งของเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณทุกคำ ทุกการอุดหนุนจากพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับ ขอบคุณ อ่า ออร์เดอร์จากพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ ฝากอุดหนุนกันแล้วกันแหน่เด้อนะครับ สำหรับก๋วยจั๊บอุบล แล้วก็ขนมจีนเรณูนะครับ เรณูปะทะอุบล จั๊วจ๊าดกันเลยพี่น้อง แซ่บนะครับ เฮล เฮล มาแล้วจ้า สวัสดีแม่บัวทองครับ แม่ ก่อนสิบ่ได้ร้องเพลงให้ฟัง เพราะว่าเรือนนั่นกำลังเฮ็ดเรือน หลังคาก็บ่ทันได้มีอยู่แม่ หม้อง หม้องโบ้อยู่นั่น กำลังมุงอยู่ตอนนี้ ห้องโบ้น่ะบ่มีหลังคา เมื่อคืนนี้ก็เลยเว้าดังบ่ได้ มัน มันเสียงออก สวัสดีพี่บุ๋มด้วยนะครับ มันบ่มีหลังคา คันสิต่อเสียง ต่อลำโพงร้องเพลงมันสิเสียงดังโพด เสียงมันสิดังออกไป อั่น ทางนอกโพด ก็เลยบ่ร้องนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เลยแบบ อั่น ไลฟ์สดเว้าค่อยค่อยเอา ถ้า ถ้าเว้าดังหลายมันสิรบกวนเขาเจ้านะครับ ก็เลยบ่ได้ บ่ได้ อั่น ไลฟ์ใส่ไมค์นะครับ เรือนบ่ทันได้แล้ว <laughs> ร้องอยู่ทุ่งนาเลยลูก มันบ่มีไฟฟ้าแม่อยู่ทุ่งนามันก็สิร้องได้แบบนี้ล่ะ ก็สิได้ปากเปล่าจั่งซี้ล่ะแม่ คันร้องก็ดายนะครับ สิลงไปซื้อกล่อง ซื้อกล่องมาแพ็ก อั่น ขนมจีนกับแพ็กอันนั้น ไว้ท่าแพ็ก อั่น ก๋วยจั๊บให้พี่น้องนะครับ ทักทายบรรยากาศใกล้สิเที่ยงนะครับ กับพี่น้องทุกทุกท่านเด้อนะครับ ทักทายบรรยากาศใกล้สิเที่ยง มาอยู่บ้านพี่น้องเอ๊ย ช่วงบ่มีงานอันนี้ก็ดาย อดกินบ่ได้ มาอยู่บ้านอดกินบ่ได้ก็สิไข่ขึ้นคือเก่าล่ะ อุตส่าห์กำลังลดน้ำหนักได้พี่น้อง ก็สิอ้วนขึ้นมาคือเก่าล่ะ คันว่าสมมุติมีงานรำนี่ก็ <laughs> ชุดใส่ได้บ่บุ คันสมมุติมีงานรำก็ดายนะครับ สิ้นเดือนเดี๋ยวแม่สั่งใหม่ได้ครับ แม่อุดหนุนแหน่เด้อนะครับ แม่ขายช่วยแหน่เด้อ โฆษณาช่วยหน่อยนะครับสำหรับก๋วยจั๊บอุบลแล้วก็ขนมจีนพร้อมส่งสินค้าพร้อมส่งตอนนี้นะครับ อ๋อ คือหาวนอนแล้ว ตื่นเช้าหลายพี่น้องก็เลยหาวนอนนะครับ ยังแอบชม ดมรูปนั้น เหนื่อยจากงานมองรูปสบสายตาคม ความจริงไม่หวาน ให้ความฝันรื่นรมย์ บรรเทาความตรม คนหักล้มได้มีแรงใจ แวะมาทักทายพี่น้องก่อนสิ อั่น อั่น แดด ก่อนสิลงจากรถพี่น้อง แดด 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 โพดแดดโพ ว่าสิเฮ็ดคลิป อั่น เฮ็ด อั่น ซั่วข้าวปุ้นให้พี่น้องกินก็บ่สะดวกพี่น้อง เทิงครัวเทิง อั่น เทิงครัวเทิงหลังบ้านนั่นย้ายกระจัดกระจายไปอยู่ผู้ละหม้องละบ่อน เพราะว่าช่างเพิ่นกำลัง อั่น เฮ็ดเรือนใหม่ เรโนเวตใหม่ อั่น เฮ็ดเปลี่ยนหลังคาใหม่กับ อั่น เปลี่ยนฝ้าใหม่ แต่ก่อนเรือนเป็นสังกะสีพี่น้อง เรือนเป็นสังกะสีแล้วบัดนี้ เวลาหน้าร้อนมันก็ร้อน เวลาฝนตกมันก็เสียงดัง มันก็รั่วพร้อมสังกะสีนะครับ เสาอันเก่าตั้งแต่โบ้บ่ทันได้เกิดพู้นเนาะ แต่พร้อมเรือนพู้น มันก็เลยผุพังไปเรื่อย ก็เลยคุยกับพ่อกับแม่ว่า อั่น เฮ็ดใหม่บ่ คันท่าไปโดนหลายมันก็สิ คนก็สิเฒ่าไปเรื่อย ก็เลยอยากเฮ็ดให้มันแบบว่า ให้ ให้เพิ่นได้อยู่ แล้วไวก็ได้อยู่ไว บ่ต้องท่ายามมียามอิหยัง มันสิ คนก็เฒ่าไปเรื่อย สิไปอยู่ยามเฒ่ามันก็บ่มีความสุข มันก็ มันก็บ่มีแบบ มันก็บ่ได้ชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ เอา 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 อยากให้เพิ่นอยู่ช่วงที่แบบมีกำลัง แล้วก็ที่มีแบบว่ายัง ยัง ยังมีแรงมีกำลังแบบนี้ได้อะครับ เร็วที่สุด ก็เลยบ่อยากท่า ก็เลยให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้ บัดนี้ครัวก็เลยย้ายไปใส่วางอยู่แคร่ทางนอก กระจัดกระจายอยู่ สิเฮ็ดแนวกินก็เฮ็ดยากพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวหาโอกาสว่าหมอ มื้ออื่นมื้อฮื้อช่างเพิ่นสิกลับบ้าน เพราะว่าเพิ่นสิกลับไปหว่านข้าว ช่างก็พี่น้องกันพี่น้อง เพิ่นสิเมือหว่านข้าวนะครับ ก็เลย อั่น สิได้ว่างอยู่ดอก สิได้เฮ็ดซั่วข้าวปุ้นนั่งกินให้เบิ่งแบบ จวดจ๊าดให้เบิ่งเลย ให้ความฝันรื่นรมย์ บรรเทาความตรม คนหักล้มได้มีแรงใจ บอกจริงๆตามตรง ว่ายังคงคิดฮอดทุกวัน ถึงตัวเราร้างกัน ขอมองภาพเก่าแทนกาย ไม่อาจรั้งกายคนอยู่ ขอดูเฉพาะรูปถ่าย รอยยิ้มที่ประทับใจ ในภาพคอยช่วยเยียวยา จักสิบนาทีเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิลงรถ ให้ครบสิบกว่านาทีก่อน ว่าสิว่าหยังน้อ ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป พี่คนมอนหมิ่น ลูกทุ่งก็ร้องยาก บ่ได้แล้วพี่น้อง สัญญาณอยู่นี่มันบ่ค่อยดีบ่รึ มันคือไลฟ์แบบบ่ค่อยอันนั้นปานใด บ่ค่อยเสถียรเลยพี่น้อง ตั้งแต่ไลฟ์ ลองไลฟ์ในเพจเบิ่งก็ไลฟ์บ่ได้ เป็นนำสัญญาณอยู่หม้อง หม้องจอดรถนี่แน่นอนเลยนะครับ เอ้า พี่น้องสงสัยสิได้ร่ำลาแล้วนะครับ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง ไปซื้อกล่องก่อน ซื้อกล่องมาแพ็กอันนั้นให้พี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับช่องบ่าวหมอลำโบ้ วัชระนะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากติดตามช่องทั้งสองช่องนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยว ให้มันลงตัวซะก่อนจั่งสิได้ อั่น จัดแล้วก็ร้องเพลงให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ สวัสดีพี่เอมมี่ด้วยนะครับ หาก็เข้ามาพี่เอมมี่ก็ได้ เดี๋ยว อั่น ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนจั่ง จั่งไลฟ์สด จั่งจวดจ๊าดฟาดบึ้มนำกันในเครื่องเสียงนะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ทัน เรือนบ่ทันได้พร้อมปานใด หลังคาบ่ทันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันสิไล้ไปไล้มาพายุเข้ามาเปิงเซิงไปทั่วทีปทั่วแดนมันสิบ่ มันสิบ่ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพบพ้อกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อของก่อน ไปซื้อกล่องมาแพ็ก อั่น ก๋วยจั๊บกับขนมจีนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็บ่มีแนวเฮ็ด ลุยเป็นพ่อค้าอย่างเดียวพี่น้องนะครับ ฝากอุดหนุนแหน่เด้อก๋วยจั๊บอุบลขนมจีนเรณูนะครับ ฝากพี่น้องอุดหนุนสนับสนุนแหน่ก็แล้วกันนะครับ อุดหนุนพ่อค้าแหน่พี่น้อง อย่าให้เงียบเหงาโดนหลายเด้อ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วย ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับ